มาดูหมายนี้กันบ้างนะครับ เมื่อเช้านะบางมาตกแบบ ไม้ตายแล้วก็บาลานซ์นะครับปรากฏว่า เงียบนะครับปลาไม่กิน แต่พอมาตกลอยนะครับ ปรากฏว่าปลาเข้ามากินนะครับเป็นปลาตะเพียน ไซส์ขนาด3นิ้ว2นิ้ว3นิ้วนะครับไซส์ทอด เดี๋ยวเรามาลองดู เมื่อกี้ลงไปปุ๊บก็กินเลย ตกความลึก ที่เหยื่อลอยก็ประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับ มีอาการอยู่ มีอาการดุกดิกอยู่ <coughs> เอ้าโอ้ยไม่ทันไม่ทัน <coughs> ไม่ทันไม่ทัน น่าจะตัวเล็กๆนะครับเมื่อกี้ดึง ปัดไม่ทัน อุ้ย ฟาดเอาเม็ดอย่างเดียวเสีย ลองดูสิ ทุ่นตัวนี้นะครับกินตะกั่วสักนิดนะ เดี๋ยวต้องตวงสักหน่อย ลงไปกินเลยโอเค นี่ มาแล้วนะครับตะเพียน ไซส์2-3 นิ้วนะครับไซส์ทอด ลงไปปุ๊บก็กินเลย อยู่ อุ้ย ตะเพียนตะเพียน อีกขั้นนะครับระยะ54ปรากฏว่า ตกบาลานซ์นะครับเงียบ ในเมื่อมันกินลอยก็ตกลอยซะ น้ำที่ ตกนะครับที่ระยะ36เมื่อกี้ลองตกแบบไม้ตายดูก็ความลึกอยู่ประมาณสัก2 เมตรกว่าๆนะครับ อันนี้ตกลอยก่อน ไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่นะครับ ลงไปปุ๊บก็กินเลยปลาตะเพียนใส่สวยๆใส่ทอดใส่ทอด จับยากถุงพลาสติก เกี่ยวใส่อีก ลงปุ๊บกินปั๊บ นี่ ตรงปากบนพอดีเลย ไปกินลอยก็ไม่บอก ให้เราตกไม้ตายบาลานซ์ตั้งนาน ไปต่อไปต่อ มีอาการนะครับลงไปมีอาการอุ้ย ปลาขี้ขม ลงปุ๊บวิ่งปิดเลยนะครับ แปลกทำไมปลามันไม่กิน ตกไม้ตายหรือว่าบาลาน พอตกลอยปุ๊บ ขี้ขมก็กินนะครับ โอเคจะได้ ไป มีอาการนะครับโอ้ยไม่ทัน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  ไม่รู้จะสับช่วงไหน โยกเยกโยกเยก ดุกดิกดุกดิกอุ้ยปลาตกใจ ไม่รู้ปลาอะไรเมื่อกี้ขึ้นทางโน้นนะครับ ขึ้นแดงดูแล้วน่าจะเป็น ปลาตะเพียน ไหลลงไปแล้วโอ้โห ลูกตะเพียนนะครับตัวเล็ก ตัวเอียดเอียด กินขนมปังนะครับ นี่ มันกินขนมปัง เล็กๆก็เอา โอ้โหโดโอ้ โห ใจสวยนะครับตัวนี้โอ้โห จะได้อยู่ นี่ตะเพียนไซส์สวยนะครับไซส์ประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้ว ลงปุ๊บกินปั๊บตัวนี้กินอะไรกินขนมปัง โอ้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่กินขนมปังกิน เหยื่อนะครับไซส์สวย ไซส์3 นิ้ว ทีนี้ก็แกงส้มก็พอได้อยู่นะครับพอไหวอยู่ แต่ทอดจะอร่อยกว่า กางเยอะ ผ่าหลังแล้วก็ทอด ไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อไปกันต่อ นี่โดนอีกแล้วนะครับโอ้โหไซส์สวยนะครับตัวนี้ นี่ ไซส์ประมาณสัก4 นิ้วนะครับนี่ใช้ได้อยู่ อุ้ยอุ้ย ตัวนี้กินขนมปังหรือเปล่าอุ้ยหรือว่ากิน ขนมปังนะครับตัวนี้อุ้ย จับยากจริง ไม่ใช่กินขนมปังนะครับกินเหยื่อ อู้จะหลุดจะหลุดจะหลุด อย่าหลุด ใส่สวย ไป บางทีมันเข้ามาประมาณสัก 2-3 ตัว แล้วก็เงียบนะครับเดี๋ยวจะลองดูอีก ครั้ง เข้ามา2-3 ตัวแล้วเงียบ ดูสิเงียบอีกไหม มันก็ยังกินเหยื่ออยู่นะครับกินปันจีบ ตัวนี้เมื่อกี้ ไม่ได้กินขนมปัง แต่บางที เห็นเศษขนมปังขาวๆเผื่อได้ล่อปลานะครับ ลองเคี้ยวดูอีกทีนะ เคี้ยวยากเป็น ลูกเล็ก พอแห้งนึงแตกซะอีกนะครับ ไหนปัน อะไร ครับ ตายกันแล้วเอาไป วันนี้นะครับ มาชมผลงานกัน ของการมาตกชิงหลิวนะครับ ตกแบบบาลานซ์นะครับตอนแรก ก็ไม่กินเงียบนะครับตกแบบไม้ตายก็ไม่กิน เงียบ ปรากฏว่ามาตกลอยนะครับ ความลึกก็อยู่ที่ประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับเมตรครึ่งอาจจะไม่ถึงดีนี่มาชมผลงานกัน นี่ นะครับ ปลาตะเพียนไซส์สวยๆครับได้สักประมาณสัก กิโลกว่าๆนะครับ โอ เคผ่านเลยสุดยอด